เราจะเตรียม เทฟลอน N8000 นะคะ และผงมุก น้ำกลั่นนะคะ
ถามว่าสาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเนี่ยจบไปจะทำเกี่ยวกับอะไร ซึ่ง สาขานี้จะเป็นสาขาที่ตลาดเปิดกว้างมาก ตลาดมีความต้องการการใช้แรงงานมากๆเลยค่ะ ซึ่งถามว่าจบไปจะทำสินค้า หรือว่าจะทำอาชีพได้หลากหลายอาชีพมาก ลุงจบเคมีของสถาบัน แล้วไปทำ ในอาชีพนักวิทยาศาสตร์ วิจัยสูตรและพัฒนาสูตรเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ซึ่งพอเราคลุกคลีในธุรกิจเครื่องสำอางมากๆ เรารู้เลยว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ตลาดของอุตสาหกรรมธุรกิจเครื่องสำอาง เปิดกว้างแล้วเป็นตลาดที่ไม่ตกเทรนเลย จริงๆพี่ลุงจบเคมี ถามว่าจบเคมีแล้วไปทำโรงงานเครื่องสำอางเนี่ยยากไหม ถามว่ายากไหมมันก็ยากนะ มันก็ยังมีความ สนุกอยู่ในนั้น มันก็เลยมองข้ามความยาก แต่ว่าถ้าเราจบวิทยาศาสตร์ สาขาเครื่องสำอาง มันจะง่ายมากในการที่ อยากทำวัตถุดิบหรือว่าสินค้าที่ตอบโจทย์กับตลาด